สวัสดีครับท่านผู้ชม วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้หลวงตาบุญชื่นรับกิจนิมนต์เทศบาลตำบลหนองบัว อำเภอหนองกรุงศรีนะครับ ซึ่งก็เป็นตำบลที่หลวงตาบุญชื่นได้ไปจำพรรษาอยู่ ณ ป่าช้าบ้านคำศรี ตำบลหนองบัว วันนี้รับกิจนิมนต์นอกสถานที่ หลังจากบิณฑบาตฉันภัตตาหารเช้าเสร็จนะครับ ที่เทศบาลหนองบัวเนี่ย หลวงตาก็ เดินทางไป ให้ญาติธรรมได้กราบขอพรตามสถานที่ต่างๆ ก่อนที่จะกลับไปยังป่าช้าบ้านคำศรีนะครับ ช่วงนี้ฝนยังไม่ตก แต่ช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ นี่ พายุวิภาเข้าถล่มทางภาคอีสานนะครับ กาฬสินธุ์ขอนแก่นหนองบัวลำพูนี่โดนฝน ก็คงจะหนักเอาการพอสมควร ก็ขอให้พี่น้องประชาชนญาติธรรมที่จะเดินทาง ระมัดระวังพายุฝนฟ้าคะนอง พายุวิภาในช่วงนี้ สำหรับกิจนิมนต์ที่เทศบาลตำบลหนองบัวนี่ก็มี ผู้บริหาร ชุมชน เทศบาล กำนันผู้ใหญ่บ้านมีใครเป็นใครบ้างนั้น ผู้ใหญ่สมพักก็จะพาพวกเราไปรับชมแล้วก็แนะนำให้รู้จักแต่ละคน ว่ามีหน้าที่อะไรทำอะไรบ้างนะครับ วันนี้ญาติธรรมก็มากันเยอะแยะ พวกเราก็ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญ กับญาติธรรมที่มาร่วมทำบุญในวันนี้นะครับ ได้ทำบุญร่วมกับ เทศบาลด้วย ทำบุญร่วมกับหลวงตาด้วยนะครับ ได้บุญอิ่มท้องนะครับ ได้ ข้าวก้นบาตรกลับไปรับประทานด้วยนะครับ ก็ขอเชิญพวกเรารับชมไปพร้อมๆกันครับ
เอาแต่ปัจจัยไปเงินเอาลง
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เทศบาลตำบลหนองบัวนะครับ ซึ่ง เป็นตำบลที่หลวงตาท่านได้ มาจำพรรษานะครับ อีก นี่ก็ญาติโยมมารอใส่บาตรนะครับแต่เช้า เป็นบรรยากาศที่ คึกคักนะครับวันนี้ นี่ เป็นหอประชุม
อดีตท่าน นายกไปนี่นะครับ สิงห์ละครจากเทศบาลหนองบัว ยินดีต้อนรับท่านผู้ใหญ่บ้านบ้าน
ญาติโยมก็เดินทางกันเข้ามา ตอนนี้ก็กำลังจะ ได้เวลาที่หลวงตา จะ ออกรับบิณฑบาต ญาติโยม ในพื้นที่ตำบลหนองบัวนะครับวันนี้
หนองบัวท่านประมวลพี่น้องมาหลายเหรอมันได้อ่ากำหนดการของหลวงตานะคะหนึ่งโมงตรง ของที่มันนักๆพี่น้องเอาตู้บาทหลวงตาเลยนะคะ ค่ะเพราะว่า หลวงตา สุขภาพ ว่าเคยแข็งแรงนะคะ ของนักๆที่พี่น้องนำมานะคะเลยแล้วก็มีเจ้าหน้าที่
ก็มีญาติโยมมารอใส่บาตรนะครับตอนนี้ก็กำลังจะถึงเวลาที่หลวงตา
เดินตาม นะคะ ขอ กำลังเจ้าหน้าที่จากเทศบาลจากหาหกคน
อาจจะ ทำการบิณฑบาตนะครับก็มีญาติโยมนี้ก็เป็นผู้ใหญ่หมู่สิบนะครับผู้ใหญ่สุดใจอัศวภูมิ
นะคะ เพื่อที่จะเดินตาม แล้วก็คนที่เดินตามว่าให้ใช้รองเท้า
ท่านนี้ก็เป็นรอเป็นประธานสภานะครับสาธุครับ
ไปพี่น้อง
ท่านเจนบุตรพรม แล้วก็สมาชิกเทศบาลนะครับสมาชิกเทศบาลทุกท่านนะครับ นี้ก็เป็นญาติธรรมนะครับจากบ้านศรีสว่างนะครับ นี่ก็เป็นรองนายกครับ
ขอทางเทศบาล
ท่านประเสริฐศรีจำนง
ถุงใสนะคะกับยางให้พี่น้องได้จกของใส
นี่ก็เป็นท่านรองนายก
ขอบคุณขอบคุณท่าน
นะครับ พร้อมทั้งคณะผู้บริหารนะครับวันนี้ก็
ใส่ตู้บาทเลยนะคะทุกท่าน นะคะมีมีถุงใสป่ะคะว่ามีไปซื้อแป๊บเลยค่ะ
มาคเม่นนะครับช่วย กัน
นะคะอัตมะนะคะซึ่งเป็นเจ้าภาพใหญ่
ท่านนี้ก็เป็นนายก
มื้อนี้นะคะ
เทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองบัวนะครับท่านประมวลประธรรมะนะครับวันนี้ท่าน
พาพี่พาน้องทำบุญกับหลวงตา นะคะพี่น้องคะพี่น้อง อาที่นำข้าวปลาอาหารมาใส่ถุงใสเลยนะคะ
เป็น แม่ข่ายแล้วก็เป็นแม่งานนะครับในสถานที่ของท่าน
กุญแจรถผู้ใดเนาะค่ะนี่เรื่อง
นะครับ นี่ก็เป็นพนักงานเจ้าหน้าที่
นะคะพี่น้องบางครั้งก็บ่เข้าใจว่าเตรียมข้าวปลาอาหารมา
เทศบาลตำบลหนองบัวนะครับ
อ่า
แล้วก็ญาติโยมที่มาร่วมทำบุญ
เจ็ดโมงตรงนะคะพี่น้องเขาจะย้ายจากเก้าอี้ตรงนั้นมาอยู่ด้านหน้า
นะครับนี่ก็เป็น ทีมงานฝ่ายปกครองของตำบลหนองบัว นี่ก็เป็นสมาชิกนะครับเทศบาล
หลวงตาด้วย
หนองบัว
พี่น้องเอาใบภาวนาเข้าไปหาหลวงตาหาเอาเงินใส่ในบาทหลวงตาเลยค่ะหลวงตาบ่รับเงินเงินเอามาให้ที่โต๊ะ
ครับนี่ก็เป็นผู้นำฝ่ายปกครองนะครับของตำบลหนองบัวของเรามีผู้ใหญ่วิเชียรภูบรม หมู่สามนะครับผู้ใหญ่ธนองสุภอุดรหมู่สี่ผู้ใหญ่พิเชษเชื้อประสาทนะครับหมู่เจ็ดแล้วก็ผู้ใหญ่จงสรรวัฒโนหมู่แปดผู้ใหญ่สุดใจอัศวภูมิหมู่สิบนะครับ วันนี้ท่านก็ได้ พาญาติโยมนะครับแต่ละหมู่บ้านนะครับมาร่วม ทำบุญกับหลวงตา นี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่นะครับพนักงานเจ้าหน้าที่ของเทศบาลตำบลหนองบัวนะครับก็ท่านกำนันมีชัยแก้วบุญนะครับกำนันตำบลหนองบัวได้ พาทีมงานฝ่ายปกครองนะครับในตำบลหนองบัวนะครับมา ร่วมทำบุญกับหลวงตาครับ
ขอให้เป็นคณะผู้บริหาร
ถ้ามีเงินอยู่ในขันเก็บเงินออกเลยครับ
ที่ทำบุญแล้วก็ต้องถือเข้าไปหาหลวงตาหลวงตาจะบิณฑบาตแล้วนะคะทุกท่านเข้าแถวเลยค่ะ หลังจากนั้นทุกท่านก็มา
นี่ก็เป็นญาติโยมนะครับที่ล้นออกจากห้องประชุมนะครับ
ทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ จิตตาปริตา ขอให้ท่านผู้ที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปะเมวะสมิสัตต จงสำเร็จโดยสม เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ ไม่มีแก้วมณีสว่างไสวปัจจินนี
บนสวรรค์ แยกสุวรรณหนึ่งร้อยบาท กล่อง สี่สิบบาท ลูกผลิตหกสิบบาท